หลังจากที่ซีรีส์ The Witcher จบไปเนี่ย ก็คงมีหลายคนตั้งคำถามว่าอะไรคือ Witcher กันแน่ Witcher เนี่ยเป็นนักฆ่ารับจ้างหรือเปล่า วันนี้อาร์ตก็เลยถือโอกาสทำคลิปสำหรับคนที่ยังใหม่กับโลกของ The Witcher อยู่ เอาว่ามันเป็นคล้ายๆ ข้อมูลเพิ่มเติมนอกเหนือจากซีรีส์ The Witcher ของ Netflix อีกทีหนึ่งก็หวังว่าอาร์ตจะช่วยตอบคำถามของทุกคนให้ได้กระจ่างขึ้น แต่ก่อนอื่นเลยเรามาหมายเหตุกันเหมือนเดิม ถ้ามีข้อมูลไหนผิดพลาดออกเสียงผิด อ่านผิด ข้อมูลผิดอาร์ตก็ต้องขออภัยมาในณที่นี้ด้วย ถ้าใครอยากเสริมอะไรก็เสริมมาได้ที่คอมเมนต์เลย เอาล่ะ เรามาเริ่มกันดีกว่าว่าอะไรคือ Witcher กัน หลายๆ คนมองว่า Witcher เนี่ยเป็นคล้ายๆกับนักฆ่ารับจ้าง ซึ่งมันก็ไม่ผิดซะทีเดียว แต่ว่าความแตกต่างระหว่าง Witcher กับนักฆ่ารับจ้างก็คือ Witcher เนี่ยจะรับฆ่าหรือกำจัดเฉพาะ monster และสัตว์ประหลาดเท่านั้น หรือจะให้อธิบายง่ายๆ กับคำว่า Witcher ในประโยคเดียวก็คือนักล่า monster นั่นเอง จากคำบอกเล่าของย a สเกียหรือว่าแดนเดไลเนี่ย The Witcher คนแรกปรากฏตัวเมื่อประมาณ 300 ปีก่อนเหตุการณ์ในหนังสือ The Last Witch ซึ่งเป็นยุคที่โลกของ The Witcher นั้นน่ะถูกบุกรุกจากทั้ง monster และสัตว์ประหลาด คือมัน overwhelm โลกของ The Witcher มาก ซึ่ง Witcher นั้นก็ช่วยนำชัยชนะ แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองในยุคนั้น แต่ก่อนที่เราจะไปต่อกันอยากให้ทุกคนเข้าใจตรงกันก่อนว่า Witcher เนี่ยเป็นอาชีพนะไม่ใช่เผ่าพันธุ์ เพราะ Witcher เนี่ยก็ไม่ได้มีแต่เผ่าพันธุ์มนุษย์นะที่เป็น มันก็มีอย่างเผ่าพันธุ์เอลฟ์ ที่ส่วนใหญ่จะมาจาก School of Cat ซึ่งในส่วนรายละเอียดของโรงเรียนหรือว่าที่ฝึก Witcher เนี่ย เดี๋ยวอาจจะพูดอีกทีตอนท้ายคลิปแล้วกันนะ การเป็น Witcher นั้นน่ะจะเริ่มตั้งแต่เด็ก ซึ่งเด็กๆทุกคนต้องผ่านการฝึกทั้งในส่วนของร่างกาย เวทมนต์ แล้วก็จิตใจ อีกส่วนสำคัญในการเป็น Witcher ก็คือการกลายพันธุ์โดยการกิน potion ต่างๆ เพื่อทำให้ร่างกายของเด็กๆเหล่านั้นน่ะแข็งแรง รวดเร็ว อึด และทนทานได้ดีกว่าคนปกติ ถ้าให้ยกตัวอย่างก็เหมือนของ Geralt เองที่จบมาจาก School of Wolf ใช่ไหมซึ่ง School of Wolf เองก็จะมี Trial of Glasses ก็คล้ายๆกัน การดื่ม potion เพื่อเปลี่ยนแปลงพันธุกรรม แบบที่อาเคยเล่าให้ฟัง Witcher ทุกคนเนี่ยจะมี trademark ก็คือตาที่เหมือนแมว ซึ่งทำให้พวกเขาสามารถมองในที่มืดได้ และก็มีความสามารถในการต้านทานการดื่ม potion ต่างๆ ที่ช่วยเพิ่มความสามารถของพวกเขา ซึ่งถ้าเป็นคนทั่วไปดื่มเนี่ยก็สามารถตายได้ในทันที Witcher เองนั้นก็จะมีความสามารถในด้านเวทมนต์ถึงแม้จะไม่ได้ทรงพลังเหมือนพวกนักเวทนะ แต่ว่าเวทมนต์ที่ Witcher ใช้ส่วนใหญ่ก็จะเรียกว่าไซ เนื่องจากการร่ายที่รวดเร็วและความยืดหยุ่นที่สามารถนำไปใช้ควบคู่กับพลังร่างกายที่เหนือมนุษย์ของพวกเขาอีกทีหนึ่ง อาวุธหลักๆของ Witcher นั้นก็คือดาบ 2 เล่ม ดาบเงินหรือ Silver Sword ก็จะมีไว้สำหรับจัดการกับ monster หรือสัตว์ประหลาด ดาบเหล็กหรือ Steel Sword นั้นก็มีไว้สำหรับฆ่าสัตว์ป่า หรือแม้แต่ใช้กับมนุษย์ถ้ามีความจำเป็นจริงๆ Witcher ทุกคนนั้นจะมีเหรียญตราประจำโรงเรียนที่เป็นสัญลักษณ์และเครื่องเตือนภัยที่จะสั่นก็ต่อเมื่อมีสัตว์ประหลาด monster หรือมีการใช้เวทมนต์อยู่ใกล้ๆตัว Witcher เอง คราวนี้เรามาต่อกับโรงเรียนของ Witcher ที่อาร์ตติดไว้ตอนต้นกันดีกว่า แบบที่อาร์ตได้บอกไป School of the Cat เป็นเพียงไม่กี่โรงเรียนที่มีการ train หรือการฝึกทั้งเอลฟ์และผู้หญิงให้เป็น Witcher School of the Wolf หรือโรงเรียนที่ Geralt จบมานั้น ขึ้นชื่อว่าเป็นโรงเรียนที่ประสบความสำเร็จในการสร้าง Witcher ที่มีชื่อเสียงนับไม่ถ้วน School of the Viper เป็นโรงเรียนที่เน้นไปทางการสร้างนักฆ่า Assassin ที่จะใช้มีดสั้นสองเล่มแทนดาบคู่ อย่างที่อาร์ตเล่าให้ฟังไปตอนแรก School of the Bear ก็จะเน้นไปที่พลังและการป้องกันเป็นหลัก School of the Griffin ก็จะเน้นไปทางการใช้เวทมนต์ และสุดท้าย School of the Crane เป็นโรงเรียนที่เน้นไปทางการล่า monster ใต้น้ำและอากาศ รวมทั้งหมด 6 โรงเรียน ถึงแม้ Witcher เองเนี่ยจะมีส่วนสำคัญในโลกใบนี้เนี่ยแต่ผู้คนกลับเกลียดชังและก็เกรงกลัวพวกเขามากๆ อาจจะเพราะด้วยความที่ Witcher นั้นนะมีชีวิตแตกแยกมาตั้งแต่เด็กผ่านการทรมานผ่านการฝึก แล้วก็ผ่านการเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมทางร่างกายทำให้ Witcher ส่วนใหญ่นั้นนะมีนิสัยค่อนข้างเย็นชาเข้ากับคนอื่นได้ยาก รวมทั้งรูปลักษณ์ที่แตกต่างจากคนทั่วไปโดยเฉพาะตาที่อาร์ตบอกตาเหมือนแมวของพวกเขาเนี่ยก็ไม่ได้ช่วยสักเท่าไหร่ และอาจจะเพราะด้วยสาเหตุนี้เองที่ทำให้ Witcher เนี่ยถูก treat เป็นเหมือนคนชั้นสองของสังคมในโลกของ The Witcher ก็จบกันไปแล้วกับอีกคลิปในโลกของ The Witcher หรือ The World of the Witcher ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกัน ในคลิปต่อไปอยากเห็นอะไร หรือว่าอยากรู้อะไรเกี่ยวกับโลกของ The Witcher เพิ่มเติมก็ลองแนะนำกันเข้ามาได้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด sub ให้อาร์ตด้วย วันนี้ไปละจบ
Today isn't your day, is it?